สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ คลิปนี้มาพบมาเจอกันนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกงวด 16 กันยายนที่ผ่านมาเลยนะครับ ออกเมื่อเย็นนี้แม่ๆเลยแล้วตอนค่ำนี้แอดก็มาทำคลิปนะครับให้ FC ได้รับชมกัน แล้วก็ตรวจทานให้ FC หนึ่งคลิปผ่านไปแล้วนะครับ ตรวจทานใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับ FC ใครโชคไม่ดีนะครับ ยังไม่มาก็สู้กันต่อไปแบบแอดนี่แหละนะครับแอดทำสูตรเข้านะครับ สรุปเข้านะครับ เข้าบนเต็มๆนะครับ วิ่งรูดก็เข้านะครับ ก็ FC เข้ามาชมก็น่าจะโชคดีกับแอดก็คอมเมนต์พูดคุยกันโชคดีหรือโชคยังไม่มาคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนหนังสือใบตรวจเดี๋ยวแอดไปซื้อก่อนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่ 17 และแอดจะรีวิวให้ FC ได้ชมกันได้ก็ FC ได้ชมเช้าวันที่ 18 นะครับแอดต้องไปซื้อก่อนเนาะไปซื้อก่อนรวบรวมแล้วก็เอามา ถึงจะทำคลิปให้ FC ได้ทำคลิปเสร็จก็ต้องอัปโหลดนะครับข้ามคืนเลย เช้านั่นแหละวันที่ 18 ถึง FC จะได้ชมใบตรวจนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ก็เอาสูตรของแอดในระหว่างช่องว่างยังไม่มีใบตรวจ ก็เอาสูตรของแอดมาให้ FC ได้รับชมกัน เข้ามาชมได้นะครับ สูตรแอดกำลังเข้าแม่นแม่นเดินดีๆนะครับ เดินดีทุกสูตรเลยนะครับ เดินดีทุกสูตรนะครับ14 สูตรผิดแค่2แล้วก็สูตรใหม่ๆเนี่ย นะครับส่วนมากถูกทุกสูตรเลย แต่ที่จะนำเสนอให้ FC สูตรนี่เป็นสูตรวิ่งรูดใหม่นะครับที่ FC เห็นอยู่นี่เลย สูตรวิ่งรูดใหม่บนล่างนะครับ นี่ครับเดี๋ยว FC จะได้ดูกันเต็มๆนะครับ เอาไปประกบกับสูตรวิ่งรูดเก่านะครับ ว่าใครมาใครอยู่ ใครเด่นใครอยู่ใครไม่เด่นก็ดับไปนะครับ อันนี้มีคู่แข่งแล้วนะครับ สูตรวิ่งรูดเก่ากับสูตรวิ่งรูดใหม่นะครับใครจะอยู่ใครจะไปได้ดูกันอย่างละ3ตัวเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็บอกกล่าว FC ว่าจะเอาสูตรนี้มาให้ FC ได้ชมกันนะครับ โดยละเอียดเลย เริ่มต้นก่อนทำคลิปนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้นะ FC ตามนี้เลย นะครับ ทีนี้ เสร็จเรียบร้อย FC เข้ามาชมกัน ก็ดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากันมากมาย นะครับ โดยเฉพาะ FC ใหม่ FC เก่าก็ตามทีเพราะสูตรนี้ยังไม่เคยนำเสนอเลยแม้แต่งวดเดียว นะครับ แต่ว่า แอดทำไว้ ผ่านมาแล้ว2งวด นะครับ งวดที่จะนำเสนองวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ2งวดก็คืองวดก่อนแล้วก็งวดนี้ที่กำลังจะตรวจทานใน FC แล้วก็งวด1ตุลาที่จะทำให้ FC นะครับก็สรุปผ่านมาแล้ว2งวด ส่วนย้อนหลังมาก็ไม่เคยผิดนะครับ ก็อันไหนที่ย้อนหลังแล้วไม่เข้าตาแอดก็ไม่เอามานำเสนอ FC ก็ประมาณนี้ อันนี้นะครับ ย้อนหลังแล้วเข้าตา นะครับก็เลยมาให้ FC ได้รับชมกัน นะครับเอาเริ่ม สูตรวิ่งรูดบนล่างใหม่นะครับวงเล็บว่าใหม่เลยวงเล็บว่าใหม่แล้วกัน ใหม่นะครับ ใหม่ ใช้นะครับ110หน่วย3ตัวครั้งที่1นะครับ ได้เท่ากับเท่าไรแล้วก็ ลบ1บวกได้4แค่นี้นะครับง่ายๆอันนี้ก็มาดูเลยงวดแรก290นะครับ290เอามาจากไหนมาดู3เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นี่ครับ290แล้วต่อไปก็446ต่อไปก็961ต่อไปก็285แล้วก็ยาวไป นะครับอันนี้290ก็2บวก9บวก0ก็ได้11 11กัน1ลบ1เหลือ0 0บวก4ได้4 104ออก2 0 9 5 1เข้า0บนเข้า1ล่างนะครับ นี่งวดแรกก็ perfect แล้วนะครับ งวดต่อไป446นะครับ ก็ให้ FC ได้ชมกันไปแล้วนะครับ ก็4บวก4บวก6นะครับก็ได้14 4ลบ1เหลือ3นะครับ3บวก4ได้7 4 3 7ออก7 7 9 2 3ก็เข้า3เข้า7นะครับ7บน3ล่าง ต่อมาครับงวดนี้961นะครับ9บวก6บวก1นะครับก็ได้6ลบ1เหลือ5บวก4ได้9ออก7 0 0 5 1ก็เข้า5หลัก10ล่างนะครับ ต่อมางวดนี้นะครับ285นะครับก็2บวก8บวก5ได้5นะครับ15ได้5ลบ1เหลือ4 4บวก4ได้8นะครับก็ออก3 7 7 5 0ก็เข้า5หลัก10ล่างเช่นกัน ต่อมาครับ2บวก268นะครับเท่ากับ2บวก6บวก8ก็ได้16ลบ1เหลือ5นะครับบวก4ได้9 6 5 9ออก8 9 4 5 4เข้า5ล่าง9บนนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา139นะครับก็1บวก3บวก9ก็ได้ 13ลบ1เหลือ2บวก4ได้6นะครับ326ออก563 32งวดนี้ 100% เต็ม perfect สุดๆนะครับสมบูรณ์แบบเต็ม 100% เต็ม ก็คือเข้าทั้งบนและล่างแค่3ตัวครับนี่ เข้า63บน32ล่างนะครับ 100% สุดๆนะครับงวดนี้ไม่มีงวดไหนมาเทียบได้แล้ว นะครับ ไม่มีงวดไหนมาเทียบได้แล้ว นี่ ต่อมาครับ3ตัวเข้าทั้งบนและล่างมาดูต่อมาครับ595นะครับก็5บวก9บวก5ก็ได้19ลบ1ลบ8นะครับ9ลบ1ลบ8บวก4ได้12ออก6 8 7 3 6เข้า8บนนะครับ ต่อมา653นะครับก็6บวก5บวก3ได้14ลบ1และ3บวก4ได้7นะครับ ออก2 2 7 8 5ก็เข้า7บน ต่อมาครับ4 1 3ครับ4บวก1บวก3ก็ได้8นะครับ8ลบ1เหลือ7บวก4ได้11 11นะครับก็ได้1 3 8 8 0 6เข้า8ไป เนาะ ต่อมาครับ8 2 6 8บวก2บวก6ก็ได้16ลบ1และ5บวก4ได้9 6 5 9ออก3 0 9 8 7เข้า9 8บน ต่อมาครับ1 0 9 1บวก0บวก9ก็ได้10ก็ได้0นะครับ1บวก0บวก9ก็ได้10ก็ได้0 10ก็ลบ1และ9นะครับ10ลบ1และ9 9บวก4ได้13นะครับ0 9 3ออก3 5 2 2 0เข้า3หลักร้อยเข้า0หลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมา3 4 9ครับ3บวก4บวก9ก็ได้16 6ก็ ลบ1และ5บวก4ได้9 6 5 9ออก3 9 2 0 6นะครับก็เข้า6ล่าง9บน นะ ต่อครับต่อ มาครับ2 4 3 2บวก4บวก3ก็ได้9ลบ1เหลือ8บวก4ได้12 9 8 2ออก2 4 6 9 1ก็เข้า9หลักหน่วยครับเข้า2หลักร้อย ต่อมาครับ6 8 0 6บวก8บวก0ก็ได้14 4ลบ1บวกเหลือ3 3บวก4ได้7นะครับ4 3 7ออก3 2 4 2 6เข้า4บนหลักหน่วยเข้า3หลักร้อยนะครับบน ต่อมาครับ9 9 5 9บวก9บวก5 9บวก9ได้18นะครับ18บวก5 23ก็3ลบ1เหลือ2 2บวก4ได้6 3 2 6ออก8 5 2 5 0เข้า2บนหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ5 2 5 5บวก2บวก5 ก็ได้12นะครับ12 12ลบ1เหลือ1 1บวก4ได้5 2 1 5ออก8 6 5 6 3ก็เข้า5บนหลักหน่วย ต่อมาครับ งวดนี้ที่ว่านำเสนองวดแรกแต่แอดยังไม่ได้เผยแพร่ นะครับ602 6บวก0บวก2นะครับ ก็ได้8ลบ1เหลือ7 7บวก4ได้11นะครับ8 7 1ออก3 5 6 3 1เข้า1ล่างนะครับ แล้วก็มางวดนี้เลยเนี่ยงวดที่ออกไปแมบๆเลยเนี่ยนะครับ ออกวันนี้เลย แล้วคำนี้แอดก็มาทำให้ FC ได้ชมกันนี่ครับ ใช้นะครับใช้131นะครับ นี่ครับ131นะครับเอามาตั้งเนี่ย ก็1บวก3บวก1นะครับได้5 5ลบ1เหลือ4 4บวก4ได้8นะครับออก ทำให้ FC ดูตรงนี้เลยออกนะครับ6 4 6 6 4 6นะครับ5 8เข้าตัวไหนครับ เข้าทุกตัว FC ไม่ใช่เข้าตัวไหน นี่ครับ แล้วก็4นะครับ เนี่ยถ้ามีตัว4ตัวอาจจะเป็นเข้าอาจจะเป็นเข้า6ก็ได้ ทั้งบนและล่าง <laughs> เอาประมาณนี้นะครับ นี่ ถือว่า on air คร่าวๆนะครับ on air คร่าวๆ FC ก่อนที่ จะ on air จริงก็คืองวดนี้นะครับ นี่ก็เข้าไปเต็มๆนะครับล่าง แล้วก็เข้า4บนเลยเข้า58ล่างนะครับเอางวดใหม่มาดูเลยทำให้ FC ได้ชมกันเลย นะครับงวดใหม่ล่าสุด สูตรวิ่งรูดใหม่นะครับ ยังไม่เคย ทำให้ FC ได้ชมเลยงวดนี้งวดแรกนำเสนอ แต่จะนำเสนอคร่าวๆงวดนี้เอาจริงนะครับ นี่ครับ ออก0 7 4 6 4 6 5 8แล้วก็740นี่คือที่จะเอามาทำนะครับ740 3ตัวครั้งที่1นะครับ งวดก่อนก็131นะครับเนี่ย131นี่ครับ งวดก่อน131วันนี้740นะครับเอาเขียนให้ FC ได้ชมกัน740นะครับ 7 4แล้วก็0เนาะ ก็เท่ากับ7บวก4บวก0นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ1 FC 1ลบ1เหลือ0นะครับบวก4ก็ได้4 FC ได้แล้ว วิ่งรูดไม้ FC นะครับ104มาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน นะครับเพราะที่ผ่านมานะครับเนี่ยเดี๋ยวถอยให้ FC ได้ชมเต็มๆเลย นะครับ ถอยให้ FC ได้ชมกันเต็มๆเลย ที่ผ่านมานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ผ่านมานี่ นี่ นะครับแล้วก็งวดแรกเนี่ย ก่อน104นะครับ ก็เข้าไป20951เข้า1กับ0งวดนี้ก็ได้104อีก FC เนี่ยนะครับเนี่ย104อีก ดังนั้นให้มองที่1กับ0ไว้ นะครับ ให้มองที่1กับ0ไว้ แล้วที่นี่มาดูนะครับมาดู สูตรวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด ที่แอดทำไว้ คลิปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ091นี่และแอดก็ขีด0กับ1ไว้ก่อนแล้วเห็นไหมครับนี่แล้วก็มาชนกับสูตรวิ่งรูดใหม่เนี่ย104แสดงว่าชน0กับ1นะครับ ให้มอง0กับ1เป็นหลักเลยใน FC 2ตัวเนี่ย แอดมองว่าต้องมา1ตัว นะครับ นี่ ถือว่าพิเศษให้ FC ที่ เข้ามาชมกันนะครับ พิเศษเลย เนี่ย เป็นงวดแรกเลยที่เอาวิ่งรูดเก่ากับวิ่งรูดใหม่มาชนประกบกัน นะครับ เนี่ยมาชนประกบกัน งวดก่อนที่ออก646เนี่ย นะครับ646วิ่งรูดเก่า657วิ่งรูดใหม่548ชนที่5ก็ออก58นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ หรืออีกงวดนึงเนี่ยที่ออก31เนี่ย102วิ่งรูดใหม่วิ่งรูดเก่าวิ่งรูดใหม่871ก็ชนกันที่1ก็ออก356 31นะครับก็เนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เข้าชนมา ที่ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ดังนั้นงวดนี้ชน1กับ0นะครับวิ่งรูดเก่า อันนี้วิ่งรูดใหม่นะครับแล้ววิ่งรูดเก่าอันนี้ นะครับเนี่ยที่นำเสนอไปแล้วนะครับ FC คงได้ชมละทีนี้พอมาเปรียบเทียบกันครับ เปรียบเทียบกันแล้ว ขออนุญาต FC ขออนุญาต FC อย่างนี้ แล้วก็เอามาชนอย่างนี้นี่ชนอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้วิ่งรูดเก่าอันนี้วิ่งรูดใหม่นะครับ091วิ่งรูดเก่าวิ่งรูดใหม่104นะครับ แล้วทีนี้มาดูนะครับ ว่า แม่นจริงหรือไม่แม่นจริงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน1กับ0แอดว่าต้องมา1ตัวนะครับ ต้องมา1ตัวแน่นอน นะครับก็ประมาณนี้ นี่คือให้ FC ได้รับชมกันวิ่งรูดใหม่นะครับ เอามาปะมาชนกันกับวิ่งรูดเก่านะครับ ว่าชนกันที่1กับ0นะครับแต่4ก็อย่าไปทิ้ง นะครับ4ก็อย่าไปทิ้ง4ก็สวยนะครับ ส่วน9ก็งามนะครับทั้งนั้นก็วิ่งรูดเก่าวิ่งรูดใหม่เนี่ย ทั้งสองชุดเนี่ย ให้มองไว้เป็นหลักนะครับแต่ตัวชนให้เน้นเอาเน้น1กับ0เนี่ยชน มาแน่1ตัวหรืออาจจะมา2ตัวเลยก็เป็นได้นะครับ อาจจะเป็น14หรือ04นะครับอะไรประมาณนี้ หรือว่า09 19อะไรเงี้ยนะครับ เป็นไปได้นะครับ นะครับเพราะ1กับ0ก็ชนกันไง ก็09 19 04 14อะไรเงี้ย <laughs> แอดคิดง่ายๆนะครับพูดคร่าวๆแต่ว่าก็อย่าไปบาจีตามแอดก็แล้วกันเอาเป็นตัวเด่นตัวหลักก็คือ1กับ0ตัวเด่นนะครับประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ FC คงจะได้จากแอดไปไม่มากก็น้อยเอาไปเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เอาไปจับกับ สูตรอื่นๆที่แอดจะนำเสนอต่อไป หรือจะไปจับ มีเลขในใจอยู่แล้วแล้วจะไปจับกับ สูตรของอาจารย์ท่านอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สุดท้ายนี้นะครับ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม